สวัสดีนะครับผมชื่อเพชรวังหอมนะครับชื่อเล่นชื่อทวีนะครับเป็นเด็กนกขมิ้นตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะครับอยู่บ้านนกขมิ้นมาสามสิบห้าปี ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โบสถ์นะครับตลอดช่วงเวลาที่อยู่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ นกขมิ้นให้โอกาสความรักการศึกษาครอบครัวเพื่อนก็หล่อหลอมชีวิตให้เติบโตขึ้นมีภูมิคุ้มกันในสังคมนะ เวลาเจอปัญหาอะไรที่เข้ามาก็ทำให้สามารถผ่านไปได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้สนับสนุนนะมูลนิธิบ้านนกขมิ้น ผมก็คือหนึ่งผลผลิตที่ท่านได้ช่วยเหลือนะครับแต่ก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนที่กำลัง เข้ามาหรือเข้ามาแล้วกำลังอยู่ในกระบวนการนะสร้างอยู่ในกระบวนการสอนอบรมแล้วก็กำลังจะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงให้เห็นถึงคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะใช้เวลาแตกต่างกันนะครับบางคนเร็วบ้างช้าบ้างอยู่ที่กำลังสนับสนุนของทุกท่านที่มีส่วนกับเด็กๆเหล่านี้นะครับขอมอบโอกาสให้กับน้องๆที่อยู่ต่อจากผมด้วยนะครับฝากน้องๆไว้ในความรักของท่านในการช่วยเหลือของท่านนะครับขอบคุณมากๆครับ
ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้า